3อันดับล่างทั้งหมดของราชาคำสาปร่างไหนเก่งแข็งแกร่งที่สุดมารับชมไปพร้อมกันได้เลยครับสวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องKOMNA Channelครับผมคลิปนี้ครับจัดอันดับ3ร่างของสุคุนะครับโดยเราก็จะรู้แล้วใช่ไหมครับว่าสุคุนะเนี่ยตอนนี้ก็มีร่างที่เราได้เห็นมาแล้วทั้งหมด3ร่างครับมีทางร่างยูจิมีร่างเมงูมิแล้วก็ร่างที่แท้จริงของเขาครับก็มีการปรากฏตัวเปิดเผยออกมาอย่างเต็มรูปแบบให้เราเห็นแล้วนะเดี๋ยวเราจะมาจัดอันดับกันครับว่าแต่ละร่างนั้นครับเก่งโหดสัตว์รัสเซียแค่ไหนแต่ละร่างนั้นเคยโชว์ความสามารถอะไรให้เราได้เห็นบ้างครับอันดับที่3ก็คือสุคุนะเวอร์ชั่นอยู่ในร่างยูจิครับคือร่างนี้ต้องบอกว่าเป็นร่างที่สุคุนะเองเนี่ยคงไม่ค่อยชอบคงไม่ค่อยถูกใจมากที่สุดในบรรดาทุกร่างแล้วก็ว่าได้ครับเพราะด้วยความพิเศษของร่างกายยูจิเนี่ยสุคุนะมีชีวิตถือกำเนิดขึ้นมาใหม่ในร่างกายยูจิก็จริงอยู่ครับแต่คือสุคุนะเองเนี่ยไม่ได้เป็นตัวของตัวเองเลยครับเคลื่อนไหวด้วยตัวเองก็ไม่ได้ออกอาละวาดก็ไม่ได้อยากจะฆ่าคนดั่งใจนึกก็ทำไม่ได้ครับการที่สุคุนะอยู่ในร่างของยูจินั้นไร้ซึ่งอิสระสุดๆครับเพราะร่างของยูจิเนี่ยมันก็เปรียบเสมือนเป็นกรงขังสุคุนะดีๆนี่เองครับการที่บอกว่าร่างนี้เป็นร่างที่อ่อนแอที่สุดในบรรดาร่างทั้ง3ของสุคุนะก็คงไม่ผิดนักครับเพราะว่าร่างนี้คือมันค่อยๆไล่ลำดับไปครับแรกเริ่มเดิมทีก็มาจากการที่ยูจิเนี่ยกินนิ้วสุคุนะไปแค่1นิ้วก่อนใช่ไหมครับแน่นอนครับว่านิ้วเพียงแค่1นิ้วเนี่ยมันก็เป็นพลังเพียงแค่1ส่วนจาก20ส่วนครับมันก็เป็นพลังเพียงแค่น้อยนิดเป็นพลังเพียงแค่เสี้ยวเดียวของสุคุนะเท่านั้นแหละครับเทียบไม่ได้กับพลังที่แท้จริงของสุคุนะเลยครับแต่ต้องบอกว่าแค่1นิ้วนี่ก็ตึงเอาเรื่องแล้ว <laughs> สามารถเอาชนะวิญญาณคำสาประดับพิเศษได้อย่างง่ายดายแล้วล่ะครับแถมสุคุนะในตอนที่ยังไม่ได้มีพลังอะไรมากมายเนี่ยก็ยังเคยข่มขวัญมาฮิโตะมาแล้วครับมาฮิโตะวิญญาณคำสาประดับพิเศษแบบที่เก่งจัดๆตึงจัดๆครับยังเหวอยังหวาดกลัวต่อสุคุนะมาแล้วนะในภาคชิบุย่านี่ก็ต้องบอกว่าโชว์ตึงขึ้นมาอีกระดับหนึ่งครับเพราะว่าในภาคชิบุย่าเนี่ยตอนนี้สุคุนะเวอร์ชั่นยูจิเนี่ยได้กินนิ้วเข้าไปถึง15นิ้วครับซึ่งก็เป็นช่วงเวลาที่ตัวยูจิเองเนี่ยถูกยัดนิ้วเข้าไปจำนวนมากซะจนไม่สามารถควบคุมครอบครองสติอยู่ได้ครับจนทำให้ตัวสุคุนะเนี่ยได้ฉวยโอกาสในการยึดครองร่างยูจิออกอาละวาดช่วงระยะเวลาหนึ่งด้วยครับก็โชว์โหดโชว์ตึงอะไรกันไปครับกลางอาณาเขตเอ่ยตบคนฆ่าคนกันเป็นว่าเล่นเลยครับผมตบมโหรากะมาแล้วครับผมโจโกะเนี่ยยังโดนสุคุนะสังหารอย่างง่ายดายครับคือเรียกได้ว่าโคตรโหดนะอันดับที่2สุคุนะในเวอร์ชั่นเมกุมิครับเวอร์ชั่นนี้ต้องบอกว่าเก่งขึ้นมาจากเดิมแบบผิดหูผิดตาเลยครับคือสุคุนะในเวอร์ชั่นยูจิเนี่ยมันก็ทำอะไรไม่ได้มากสักเท่าไหร่ไงครับคือตัวยูจิเองเนี่ยมันก็มีแต่กายเนื้อที่แข็งแกร่งครับอาคมก็จะใช้ของสุคุนะซะเป็นส่วนใหญ่ใช่ไหมครับแต่พอสุคุนะในเวอร์ชั่นเมกุมิตอนนี้สุคุนะเนี่ยสามารถเคลื่อนไหวได้อย่างอิสระครับสามารถทำทุกสิ่งทุกอย่างได้ตามอำเภอใจได้ตามใจชอบเลยครับร่างกายของเมกุมินั้นต่างจากยูจิครับร่างกายของเมกุมิเนี่ยห รองรับพลังสุคุนะได้ก็จริงอยู่ครับแต่ไม่สามารถควบคุมหรือกักขังสุคุนะอะไรได้เลยครับสุคุนะเองนี่ก็มีอิสระอย่างเต็มที่ในร่างเมงูมิครับและคือที่โหดไปกว่านั้นเลยเนี่ยสุคุนะแม่งใช้อาคมของเมงูมิแบบโคตรโหดโคตรตึงครับทำให้รู้เลยครับว่าราชาคำสาปที่เจนจัดในการใช้อาคมเชี่ยวชาญในการใช้คุณไสยราชาคำสาปที่เก่งแข็งแกร่งที่สุดมากว่าพันปีอสุรกายที่ไม่เคยมีประวัติความพ่ายแพ้เลยเดี๋ยวคือมันเก่งมากเก่งแบบไร้เทียมทานสุดๆแค่การใช้วิชา10เงาของสุคุนะเนี่ยก็มีความแตกต่างกับเมกุมิโดยสิ้นเชิงแล้วล่ะครับแถมตัวสุคุนะเองเนี่ยก็ยังมีการใช้วิชา10เงาในรูปแบบต่างๆครับมีการพลิกแพลงการใช้วิชา10เงาใช้เทคนิคต่างๆที่เราเองก็ไม่เคยเห็นเมกุมิใช้พลังในลักษณะนี้มาก่อนด้วยครับสุคุนะในร่างเมกุมิเนี่ยเรียกได้ว่า full power สุดๆครับเพราะก็มีการกินนิ้วส่วนที่เหลือเข้าไปครับจนเหลือเพียงแค่นิ้วสุดท้ายที่ไม่ได้กินครับแต่สุคุนะเองเนี่ยก็มีการกินหัวมัมมี่ครับผมก็เป็นหัวมัมมี่เป็นมัมมี่ศพของตัวมันเองเนี่ยแหละครับสุคุนะบอกครับว่าไอหัวมัมมี่หัวศพของเขาเนี่ยครับมันสามารถที่จะใช้ทดแทนนิ้วสุดท้ายที่ขาดหายไปได้ครับพอกินเข้าไปเนี่ยตอนนี้ก็นับว่าเป็นสุคุนะที่แบบ full power มีพลังแบบเต็มเปี่ยมเลยครับสุคุนะในเวอร์ชั่น full power เนี่ยก็มีการเผชิญหน้าต่อสู้กับโกโจครับก็จะมีการใช้อาคมของสุคุนะเองครับใช้อาณาเขตตู้พระซ่อนมารแล้วก็ใช้วิชา10เงาในการต่อสู้กับโกโจครับสุคุนะนั้นมีวิชาสไตล์การต่อสู้ที่หลากหลายมากๆครับแต่ภาพรวมแล้วเนี่ยดูเหมือนว่าตัวสุคุนะเนี่ยครับจะเน้นใช้วิชา10เงาในการเผชิญหน้าต่อกรกับโกโจซะเป็นส่วนใหญ่ครับแต่แล้วครับผมคือแม่งโหดมากสุคุนะคือมึงเก่งมากเอาจริงนะแม่งใช้อาคมของตระกูลเซนอิงได้โหดกว่าตระกูลเซนอิงอีกอะคนในตระกูลเซนอิงนะครับคงไม่มีใครใช้อาคมประจำตระกูลตัวเองได้ดีเท่าสุคุนะอีกแล้วก็ว่าได้ครับผมคือมึงใช้ได้เก่งใช้ได้ดีใช้ได้เทพอะไรกันเบอร์นั้นนะควบคุมมโหรากะสั่งการใช้งานมโหรากะได้อย่างมีประสิทธิภาพครับแถมยังมีการใช้ร่างผสมอะไรพวกนี้ด้วยครับจนสุดท้ายตัวสุคุนะในเวอร์ชันเมกุมิเนี่ยก็สามารถเอาชนะโกโจจนได้ครับการที่สุคุนะต่อสู้กับโกโจเนี่ยนับว่าเป็นศึกที่เขาสนุกแล้วก็เพลิดเพลินอย่างมากครับสุคุนะเองก็มีการกล่าวชมโกโจด้วยนะครับว่าแบบมันช่างเป็นการต่อสู้ที่วิเศษเสียเหลือเกินครับและถ้าพูดถึงความวิเศษครับหมูเค็มและหมูฝอยอันนี้ก็วิเศษไม่แพ้กันครับมันเป็นหมูวิเศษที่อร่อยเพลิดเพลินเจริญใจในการเคี้ยวแบบสุดๆครับพอกินเข้าไปเนี่ยรู้ตัวอีกทีนึงเนี่ยหมดถุงแล้วนะผมคือมันอร่อยอร่อยกันเบอร์นั้นเลยทีเดียวเชียวนะหมูเค็มอร่อยโดนใจกับหมูฝอยอร่อยสุดขั้วถุงละ199 บาทครับซื้อ3ถุงส่งฟรีให้เลยครับทัก inbox มาสั่งซื้อก็ได้หรือว่าทักไลน์มาสั่งซื้อก็ได้นะครับผมฝากอุดหนุนกันด้วยนะครับทุกคนถือว่าเป็นการสนับสนุนเพจเราอีกหนึ่งรูปแบบนะครับแล้วก็มาถึงอันดับที่1ครับร่างที่แท้จริงของสุคุนะนั่นเองครับโดยในมังงะนั้นสุคุนะเนี่ยได้มีการอวตารร่างกลับคืนสู่ร่างที่แท้จริงของเขาแล้วครับและคือการกลับคืนสู่ร่างที่แท้จริงเนี่ยมันก็เหมือนกับเป็นการ reset ตัวเองด้วยนะครับเพราะพอกลับคืนสู่ร่างนี้เนี่ยร่างกายของสุคุนะเนี่ยก็มีการฟื้นฟูตัวเองด้วยครับ จากอาการบาดเจ็บชอกช้ำในร่างเมงูมิที่ได้รับมาจากการต่อสู้กับโกโจเนี่ยคือบาดแผลทุกสิ่งทุกอย่างครับผมมันหายไปเป็นปลิดทิ้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับและที่พีคจัดเลยเนี่ยต้องบอกว่าร่างนี้ครับก็จะโหดสัตว์รัสเซียมากกว่าร่างของเมงูมิขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งด้วยครับอ้างอิงตามคำพูดของโกโจเลยครับโกโจพ่ายแพ้สุคุนะในเวอร์ชั่นเมงูมิแต่โกโจเองก็ยอมรับครับว่าสุคุนะเนี่ยยังไม่ได้ใช้พลังที่แท้จริงของสุคุนะเลยครับแล้วต่อให้สุคุนะไม่ได้ใช้อาคมของเมงูมิตัวโกโจเองเนี่ยก็ไม่มีทางที่จะเอาชนะสุคุนะได้อยู่ดีนะร่างนี้คือโคตรโหดเก่งแข็งแกร่งแบบทุกมิติครับเป็นร่างที่แท้จริงจากเมื่อพันปีที่แล้วครับคือจะใช้คำว่าอะไรดีอะคำว่า bug ก็ไม่พอเพราะตัว bug อย่างโกโจไม่ยังแพ้ไปแล้วอะใช้คำว่าโกงยังรู้สึกว่าน้อยไปอะคือมึงเป็นแบบโคตรพ่อโคตรแม่ GM ของโคตรพ่อโคตรแม่ GM เป็นคนเขียนโค้ดของเซิร์ฟอีกทีนึงอะไรประมาณนั้นคือแบบเก่งมากเก่งจนไม่ได้เห็นวี่แววที่จะสามารถเอาชนะร่างนี้ได้เลยครับเก่งจนไม่เห็นหนทางครับว่าร่างนี้เนี่ยมันจะพ่ายแพ้ให้กับใครได้ยังไงอีท่าไหนอะนะร่างนี้มี4แขน4มือมี2ใบหน้ามี2ปากสามารถไล่คาถาได้โดยไม่ต้องหยุดพักมีความได้เปรียบในการต่อสู้กับผู้ใช้คุณไสยทั้งปวงมีอาวุธเครื่องมือไสยเวทคู่กายสุดเทพอย่างคลี่กุมภัณฑ์อาวุธชนิดนี้จะโจมตีใส่ศัตรูด้วยไฟฟ้าสุดรุนแรงส่วนอาวุธอีกชิ้นหนึ่งครับเราได้รู้ชื่อว่านภาหกเหินยังไม่รู้ครับว่ามีความสามารถอะไรแต่ก็คงจะมีความโกงในรูปแบบของมันอยู่ดีครับประเด็นคือไอ้ที่อวยๆความเก่งสุคุนะไปเนี่ยไอ้เจ้านี่เนี่ยยังไม่ทันจะได้ถือนภาหกเหินในมือเลยนะถ้ามันมีนภาหกเหินในมืออีกชิ้นหนึ่งเนี่ยใครจะไปสู้มันได้ล่ะครับเนี่ยภาพรวมแล้วสำหรับการจัด3อันดับเนี่ยถึงแม้ว่าอันดับ3มันจะดูอ่อนสุดอันดับ2อยู่ตรงกลางหรืออันดับ1เก่งสุดแต่ผมจะบอกครับว่าเอาเข้าจริงแล้วสุคุนะเนี่ยมันก็เก่งทุกเวอร์ชันได้เลยนะ <laughs> ไม่ใช่ว่าอันดับ3เนี่ยมันจะกากหรืออะไรครับผมเพียงแต่ว่าถ้านับสเกลพลังในบรรดาทั้ง3ร่างครับสุคุนะในเวอร์ชั่น UG เนี่ยมันก็เป็นร่างที่สุคุนะเนี่ยโดน nerf จริงๆเนี่ยแหละครับเคลื่อนไหวร่างกายก็ไม่ได้ดั่งใจครับโดนยูจิขังอยู่ในร่างกายแต่นั่นแหละไม่ว่าจะร่างไหนครับคือไอ้เจ้านี่เนี่ยมันโหดมันเก่งมันแกร่งกันทุกเวอร์ชั่นอยู่แล้วล่ะครับและทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวในคลิปนี้ครับใครมีความคิดเห็นเพิ่มเติมยังไงลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันที่ใต้คลิปนี้ได้เลยครับแล้วเดี๋ยวเรามาพบเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับกับผมโปรดKOMNA CHANNELครับผมไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ